โอเค ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ เป็นวันท้ายสัปดาห์ละก็ผมมาสรุปภาพรวมการเทรดของผมประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคมเวลา สี่โมงเย็นนะครับ ก็ที่นี่เป็นวันหยุดนะครับ จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตราวๆนี้ แต่ว่าอาจจะมีตัวข่าวหรือการเทรดตอนเย็นอีกนะครับ ก็มาอัปเดตกันก่อนเลยว่าจริงๆตัว F เอฟ ที อะไรนะ เอฟ ที เอ็ม โอ ของผมก็ ก็มีอ่ามีพอดีมันมันหมดอายุไปแล้วเนาะ มันทดลองได้แค่ สิบห้า วัน อันนั้นก็บวกบวกรวมไปก็ประมาณ สองร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็มันอาจน่าจะมีเก็บประวัติไว้อยู่ฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดนะครับ แล้วก็พอดีนะ พอดีไม่ได้เตรียมไว้เนาะ โอเค ก็ครับโอเค ก็มีบัญชีที่อันนี้มันเขียนว่า not pass เนาะ เพราะว่าอ่ามันไม่ถึง ห้าร้อย เหรียญ แล้วก็เวลามันหมดก่อน ซึ่งจริงๆด้วยตัวระบบผมเนี่ย ผมมองว่าแค่ สิบห้า วันมัน มัน มันน่าจะไม่พอนะครับ เพราะว่าผมเทรดเราเล่น time frame เอส สี่ ขึ้นนะครับ ก็คือ วีคหนึ่งเนี่ย ผมอาจจะเปิดได้แค่คู่หรือสองคู่แค่นั้นเองนะครับโดยเฉลี่ยก็ไม่น่าเกินนี้ก็ win rate ประมาณ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็บวกไปเกือบเกือบสามร้อยเหรียญเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ loss ประมาณนี้นะ อาร์ อาร์ ศูนย์จุดห้า โอเค เนาะ มันก็มีแค่ตัว profit ที่มันไม่ผ่านนะครับ ส่วน max loss อะไรพวกนี้มันก็อันนี้หมดนะครับ โอเค กลับมาดูในบัญชีจริง บัญชีจริงที่ผมเทรดอันนี้ผมเติมไปประมาณสามร้อยเหรียญมั้งฮะ สามร้อยเหรียญ ก็เทรดมาตั้งแต่เทรดมานะฮะ อันนี้มันตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เนาะ อ่า วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยผมมีโยก โยกเงินไปใช้เป็นบัญชี เอ็ม ที ไฟว์ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น เอ็ม ที ไฟว์ เนาะ โยกเงินมาบัญชีนี้ ซึ่งจะเห็นว่าสถิติมันก็บวกทุกไม้นะฮะ บวกทุกไม้ แล้วก็มีปิดออเดอร์ไปก่อนบ้างนะครับ อันนี้เป็นไม้สุดท้ายก่อนที่ผมจะโยกเงินไปเนาะ เพราะดูแล้วราคามันไม่ค่อยวิ่งผมก็เลยตัดสินใจปิดแล้วก็ จะไปลองตัว เอ็ม ที ไฟว์ ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะมันเริ่มต้นสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ จะเห็นว่าอาทิตย์นี้ผมเปิดแค่สองคู่เอง มีเฉพาะคู่ เอ ยู กับคู่ อ่า อี เจ นะครับ เอ ยู ก็ถึง ที พี นะครับ ถึง ที พี เนาะ ก็ลองกลับไปดูคลิป เก่าๆได้นะฮะ ตั้งแต่ผมที่ผมเปิดมาทำไม สาเหตุที่ผมเปิดนะฮะ เอ ยู ก็ด้วยเรื่องของ volume ต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน dashboard แล้วก็มันติดอยู่ในโผ นะครับ ติดอยู่ใน list ของผมนะครับเนาะ แล้วก็มาอัปเดตวันนี้ ส่วนวันนี้นะผมมีเปิดเพิ่มอีกสองคู่ ตอนนี้ผมโยกตัวเล่นเป็นบัญชีจริงนะฮะ ก็ โยกมา ใส่ใน เอ็ม ที ไฟว์ นะฮะ เอ็ม ที ไฟว์ ก็ มีเปิดอีกสองคู่ก็คือตัวของ เอ็น ยู นะฮะ เอ็น ยู กับตัว ยู เจ นะครับ นิวซีแลนด์ แล้วก็นิวซีแลนด์ ยู เอส ดี แล้วก็ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะฮะ เปิดก็ตอนนี้ก็มีลบอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็เรามาดูเลยว่าสาเหตุที่ผมเปิดนะครับ มาดูในส่วนของ เอ็น ยู กันก่อนนะครับ เอ็น ยู คือ หนึ่งเลยคือเรามองตลาดตั้งแต่ ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า เอ็น ยู เนี่ยเรามองเป็นทิศทางขาลงเนาะแล้วก็มาใส่ไว้ใน ใน list ของเราแล้วก็สัญญาณมันเข้ามานะครับ โดยที่พอเราไปดู ในส่วนของ กราฟเนี่ย นะฮะตัว เอ็น ยู ตัว เอ็น ยู เราจะเห็นได้ว่านะครับ ใน เอส โฟร์ เนี่ยมันมาชนตัว pivot point พอดีนะครับของวัน นะครับของวันแล้วก็ในสัปดาห์เนี้ยมันเป็น direction ที่มันขาลงตลอดนะฮะแล้วก็ อ่ะมัน มันปิดต่ำมัน มันต่ำกว่าราคาเปิดของประจำสัปดาห์นะครับ ก็มีการเปิดออเดอร์มานะครับ เนาะ โอเค โดยประมาณนี้นะครับ direction ก็ ยังเป็นฝั่งขาบะขา sell ที่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่า ตัว อ่า ดี ไอ มันเนี่ยมันมันอยู่ข้างบนนะครับ มันอยู่ข้างบนเนาะ ก็เลยพอมันอยู่ใกล้เส้น pivot point ผมก็เลยตัดสินใจเปิด ออเดอร์มานะครับ เปิดออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ตัว trade level นะฮะ เอ็ม ที ไฟว์ มันจะ ยุ่งยากหน่อยนะฮะ โอเคมันก็จะเปิดนะฮะใกล้เส้น pivot ก็ ที พี อยู่ประมาณนี้ นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็น ยู เจ ยู เจ ก็ ติดอยู่ในโผเหมือนกันนะครับ ยู เจ ติดอยู่ในโผ ซึ่ง เมื่อเช้ามันเป็นสัญญาณ buy เนาะผมก็เลยตัดสินใจ buy ไป ตอนนี้มันน่าจะเป็นช่วงที่จริงๆ ยู เจ ถามว่ามันก็เป็นจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ยู เจ เดี๋ยวผมเปิด ยู เจ ให้ดูนะครับ ดูคู่ของ ยู เจ นะครับ ยู เจ เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ถามว่า เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง มันลงมาพักตัวนะครับ แล้วก็มีดีขึ้นไป แล้วก็ อ่ะมันมันมีแท่งตรงนี้นะครับ แบบจะโอเคกว่านะฮะ โอเคประมาณนี้ เนาะ มันมีแท่ง strong move ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการย่อลงมา แล้วก็อยู่ในโซนที่ มันอยู่โซนด้านล่าง ก็คิดว่าน่าจะกลับไปแถวเส้น pivot นะครับ กลับไปที่เส้น pivot แต่ว่าถ้ามุมมองในมุมมอง day เนี่ยมัน มันก็ยัง ยังไม่ค่อยได้เปรียบนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะลงมาย่อมาถึง แถวเส้น อี เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับแถวเส้น อี เอ็ม เอ นี้ อาจจะ เอส แอล นะครับ อาจจะ เอส แอล คิดว่านะฮะ ยู เจ เนาะ เพราะว่าหนึ่งด้วยทั้งสองตัวเนี่ยมันเป็น list ที่ผมใส่ไว้ แต่ว่าถามว่ามันเข้ากับเงื่อนไขที่ volume มันมันมาวันนี้ไหม มีตระกูล J นะครับ ตระกูล J ที่เป็น ยู เจ เนี่ยเข้านะครับ ช่วงช่วงที่ผมเปิดออเดอร์ไปเนี่ย มันสัญญาณตัว volume เนี่ย มันเข้านะครับ ตัวมอนิเตอร์เนี่ย ตัว U กับตัว J อะไรเงี้ยครับ มันอยู่คนละฝั่งกันเนาะ ก็มันเข้ากับออเดอร์ของเรา ส่วนตอนนี้นะฮะ ตอนนี้วันศุกร์มันอาจจะไม่เหมาะกับการระบบเทรดที่ผมใช้นะครับ มันก็มีหลาย ๆ ตัวที่มันให้สัญญาณมาไม่ว่าจะเป็น เอ แคด ที่บอกให้ sell นะครับ ก็มีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของตัว House Age นะครับ อี เอ็น นะครับ อี เอ็น เนาะ คือถ้าถ้าจะ buy ตอนนี้ตันตระกูล ทั้งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูตัว flow ของทั้งอาทิตย์นี้ นะครับ มันก็ยังเป็นตระกูล G นะครับ เป็นตระกูล G ที่ที่ว่ามีแรงเข้ามานะครับ มีแรงซื้อเข้ามาเนี่ย ตระกูล G ถามว่ามีตัวไหนบ้าง ก็จะมี จี เจ นะ จี เจ ก็ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ จี เจ เนาะ จี เจ ตัวนี้นะครับ แต่ว่ารอแค่สัญญาณมันอาจจะรอจังหวะที่มัน ไอตัวของตัว J เนี่ยมัน ตอนนี้ J หลุดโผล่ไปแล้วนะฮะ รอแค่ตระกูล J เนี่ยมัน มันดีดลงมาข้างล่างนะครับ มันดีดลงมาข้างล่าง ก็อาจจะจะมีโอกาสที่จะได้อยู่นะครับ เนาะแล้วตอนนี้ J เนี่ยซึ่งพอมาดูในวันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า J เนี่ยโอ้แรง แรงซื้อมันเยอะมากนะครับตระกูล J แรงซื้อมันเยอะมาก มันอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ อาจจะต้องรอจังหวะ ให้มัน แรงซื้อมันหมดก่อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันมาละ สัญญาณมันมาแล้วนะครับ จี เจ เนี่ย เอาเป็นว่าผมเก็บใส่ใน list อีกตัวไว้เลยแล้วกัน นะครับเนาะตัว A น่าจะไม่มีละ E ก็ E ผ่านไปแล้วนะครับ ผมขอ list ตัว จี เจ ไว้อาทิตย์หน้าอาจจะมีโอกาสนะครับ จี เจ รอมัน มาพักตัว เพราะว่าเหมือนผมจะเห็นด้วยว่า มัน ผมขอดูเลยแล้วกันนะครับ จี เจ จี เจ นะครับ จี เจ เนาะ โอเค จังหวะถือว่าสวยนะครับ จังหวะสวยมาก เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ มันลงมาย่อ ย่อพักตัวแล้วนะครับ ย่อพักตัวละในใน time frame เอส หนึ่ง นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวย ผมขอเปิดอีกไม้เลยละกันนะครับ โอเคเนาะ จี เจ ก็อาจจะถือข้าม week ไปจนถึงพรุ่งนี้นะครับ จี เจ จี เจ ย่อ buy นะครับ โอเค จี เจ เพราะว่า ผมขอใส่ไว้ใน list ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย มันยัง แป๊บนึงนะครับ เพราะว่าแรง J แรงซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ แรงซื้อค่อนข้างเยอะ ในตระกูล J แต่ว่าคนก็ไม่ได้สนใจมาก น่าจะอยู่ประมาณอันดับสี่ อันดับห้านะครับ แล้วก็ภายในวันเนี่ยแรงซื้อกลับค่อนข้างแรงนะครับ จี เจ อืม น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ ตัวตระกูล จี เจ ก็ เก็บไว้ใน list ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะรอจังหวะมัน โอเค แต่ผมเห็นอีกหนึ่งจังหวะที่มันน่าสนใจก็คือ ตัวนี้มันเข้า climax zone แล้วเนาะ แรง sell เข้า climax zone ตัวนี้เป็น oversold ผมว่า ผมตัดสินใจเปิดเลยดีกว่าครับ เพราะว่า สัญญาณหลายๆอย่าง มันฟ้อง นะครับ Trading นะครับ Trading Request กดชาร์ต ครับ แล้วก็ ขอลองวางออเดอร์ก่อนนะครับ ราคาปิดจะอยู่แถวแถวโซน ราคาเปิดของสัปดาห์นี้เลยนะครับ ราคา เอส แอล ของเราแล้วก็ ที พี อยู่เหนือ Pivot ไป ขอดู Direction อืม โอเค นะครับ โอเค แรง buy กลับมายืนเหนือนะครับ โอเค สัญญาณก็หลาย ๆ อย่าง confirm นะครับ หลาย ๆ อย่าง confirm ผมขอเปิดออเดอร์ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่เลย เอ็ม ที ไฟว์ เดี๋ยวผมขอปิดตัว value ไปก่อน value value นะครับ เนาะก็ตอนนี้ในพอร์ตผมมีอยู่ สามออเดอร์นะครับสามออเดอร์ก็จะมี จี เจ ยู เจ แล้วก็ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมี ตัวไหนบ้างนะครับ ตัวไหนบ้างที่ ที่จะปิดบวกหรือว่าที่จะโดน เอส แอล นะครับ เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาแชร์ไอเดียแล้วก็แชร์เทคนิคแล้วก็คู่เงินต่างๆที่ ผมเปิดไปนะครับ ส่วนตัวโปรแกรมเนี่ยผมมีอัปเดตตัว How Age นะครับมาเพิ่ม ให้กับตัว dashboard นะครับ ตัว dashboard ตัวนี้ก็เวลาเรามา manual ใส่นะครับ มันก็จะรู้แล้วว่าตัวที่เราดูอยู่เนี่ยสัญญาณมันมันมาหรือยัง นะครับ สัญญาณมันเข้าหรือยัง แล้วก็ช่วงจังหวะเนี่ย ก็อยู่แถวโซน เอส ดี ด้วยนะครับเนาะ แล้วก็วันนี้วันศุกร์ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตอนนี้ของผมมี ทำ ทำตัว ไลน์ โอ เอ ไว้ด้วยนะฮะ เผื่อใครสนใจเข้าไป เผื่อใครสนใจเข้าไปดูนะครับ
ตลาดได้นะครับ เวลาปิดเปิดของ
เผื่อใครสนใจเข้าไปดูก็
คลิกโซนก็จริงแต่มันมีราคา
อ่ามันมันก็จะอยู่ใต้ description นะครับ ตรงนี้ก็ไปเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ หรือผมอาจจะแชร์ แชร์เทคนิคนะครับ แชร์เทคนิค แล้วก็แชร์ สัญญาณการเทรดนะครับ สัญญาณการเทรดว่า ผมมีเปิดออเดอร์อะไรไปแล้วบ้างนะครับ แล้วก็มีอัปเดตมอนิเตอร์นะครับ ตัว dashboard เพราะว่าตอนเนี้ยผม ตัว dashboard เนี่ยที่ผมลองเนี่ยเวลาถ้าคนที่เอาไปใช้ใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเวลา ได้ตัวโปรแกรมไปเนี่ยแล้วเรามาเปลี่ยนเลขบัญชีตรงนี้นะครับ มันจะใช้เวลาโหลดค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ ไม่เหมาะกับตัว เอ็ม ที ไฟว์ เพราะผมลองมาแล้วนะครับ ไม่เหมาะกับ เอ็ม ที ไฟว์ ก็จะใช้กับ เอ็ม ที โฟร์ จะค่อนข้างเสถียรกว่านะครับ ใช้กับ เอ็ม ที โฟร์ เสถียรกว่า นะครับ เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเทรดประมาณนี้นะครับการการเทรดสไตล์แนว dashboard การวิเคราะห์โดยใช้ตัวเลขนะครับเนาะการใช้วิเคราะห์โดยใช้ตัวเลขแรง volume ต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีบวกเทคนิคการใช้ indicator อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องฉันขอให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับอย่าลืมนะครับ ใครที่ติดตามต้องการติดตามข่าวสารและต้องการสัญญาณการเทรดก็คลิกลิงก์นี้ได้เลย หรือจะไปเพิ่มเพื่อนนะครับ ตามลิงก์นี้มีแอดนำหน้านะครับ จะผมจะแนบไว้ทุกๆในใน description ของทุกคลิปนะครับเนาะ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวผมขอ ขอใช้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดฟังก์ชันที่มันไม่ได้ใช้จริงๆ นะครับ ไม่ได้ใช้เนี่ยออก แล้วก็จะทำให้เป็นเวอร์ชันที่มันกินทรัพยากรน้อยลง เนาะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดต แล้วก็อาจจะมาให้ดาวน์โหลดใช้กันโดยฟรีนะครับ แต่ว่า detail รายละเอียดมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่า dashboard ตัวนี้นะครับสำหรับตัวที่จะทำแจกฟรีนะครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่า จะทำออกมาเป็นแนวไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับ ว่าผมจะเอามาปล่อยในช่วงไหนนะครับ จะให้มันโหลดในช่วงไหน เพราะว่า กว่าจะสร้าง dashboard ขึ้นมาแต่ละตัวเนี่ย มันก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับ แล้วก็ใช้ ต้อง คิดแล้วก็จินตนาการ นะครับ ว่าจะทำยังไงให้เราเข้าใจและคนอื่นเข้าใจด้วยนะครับ ซึ่งต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่าการเทรดสไตล์ประมาณนี้ การใช้เครื่องมือประมาณนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ยาวๆนะครับ อ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ